เอามิวจ๋าช่วงนี้หายหน้าหายตาไปเป็นไงจ๊ะ
อยาก
ก็จริงๆไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ ก็ไปถ่ายละครอยู่2เรื่องเลย ทั้งสงครามเพลงแล้วก็บาปรักทะเลฝันค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่เป็น
อืม
ใช่ถ่ายละคร7วันเลยแล้วก็บวกกับเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลารับอีเวนต์หรือว่าละครก็ถ่ายเสร็จปุ๊บก็สต็อกไว้แล้วก็เอามา on ต่อๆกันเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ไม่มีละครต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ
เออจริงๆแบบแฟนคลับคิดถึงบ้างไหมคะมีเรียกร้องบ้างไหมว่าแบบไม่ได้เจอเลยอะไรอย่างงี้
ก็มีค่ะก็บ่นมาใน IG บ้างอะไรเงี้ยค่ะหรือบางทีก็แบบแฟนเพจบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็แบบเอออยากดูละครน้องมิวแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่คือแฟนคลับจะรู้ตลอดว่ามิวถ่ายละครอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ
หลังจากนี้จะรับงานอีเวนต์เพิ่มขึ้นไหมครับรับงานละครเพิ่มขึ้นไหม
ก็ต้องดูเวลาด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังขึ้นปี3แล้วก็เรื่องเรียนก็ยังสำคัญสำหรับมิวอยู่อะไรเงี้ยคือมิวก็ยังเอาเรื่องเรียนไว้เป็นอันดับ1เสมออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
จริงๆอีเวนต์นี่ติดต่อมาเยอะไหม
เยอะนะคะคือแบบงานเดินแบบหรืออะไรเงี้ยค่ะก็มีเยอะแต่ว่าบางทีเราไปไม่ได้ติดถ่ายละครหรือว่าติดเรียนอะไรเงี้ยค่ะติดสอบอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบแน่นมากอะไร
อืม
กลัวผู้ใหญ่จะไม่เข้าใจไหมครับที่เราต้อง cancel ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่กลัวนะคะเพราะว่าก็บอกเหตุผลไปตลอดว่าติดสอบติดเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็ผู้ใหญ่น่าจะเข้าใจ
อืม อืมอย่างพอไม่ได้ออกอีเวนต์มากๆหลายคนก็ไปเทียบกับแบบเพื่อนที่อยู่รุ่นๆเดียวกันเออว่าแบบ
เดียวกัน
อ๋อ
อีเวนต์เยอะกว่า
เขาอีเวนต์เยอะกว่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยน้อยใจบ้างไหมคะ
ก็ ไม่น้อยใจนะคะคือก็อย่างที่บอกเพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะเรียนแบบนิเทศหรือว่าอะไรเงี้ยมกรุงเทพนึกออกไหมคะแบบว่ามเอกชนด้วยอะไรเงี้ยแต่ของมิวเป็นมรัฐบาลศิลปากรอย่างเงี้ยคือการทำงานก็ค่อนข้างที่จะลำบากกว่าคนอื่นหนึ่งแล้วแล้วก็บวกกับการที่มิวก็ชอบเรื่องเรียนด้วยอะไรเงี้ยเอาเรื่องเรียนเป็นสำคัญด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเออมิวทุ่มไปกับการเรียนเยอะ
เออ อืม
เป็นเพราะเราไม่ค่อยมีกระแสด้วยความเรื่องฟงเรื่องแฟนอะไรก็ไม่มีข่าวมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยนิ่ง
มากกว่า มันก็อาจจะเป็นคนเนี่ยที่ทำตัวจืดชืดไปนิดหนึ่ง <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
<laughs> เออ อืม
มิวค่ะ
เออ
ส่วนเรื่องอีเวนต์มันมีข่าวว่าคาริสาเขาสไตล์คล้ายๆเราก็เลยทำให้เขาเลือกคาริสามากกว่าเลือกเรา
อาจจะเป็นที่หน้าคล้ายด้วยอะค่ะแล้วก็บวกกับการที่น้องก็ยังเด็กเนาะแล้วก็เป็นนางแบบด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบเออแล้วกระแสน้องเขาก็ดังด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ค่ะก็
อืมจริงเคยได้ยินข่าวเรื่องอะไรแบบนี้แบบมีคนแบบทักว่าหน้าเหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยโดนบ่อยค่ะโดนบ่อยมากๆบางทีแบบไปไหนมาไหนก็แบบขอโทษนะคะคาริสาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออคงหน้าเหมือนกันจริงๆแหละอะไรเงี้
อืม เออ
เราเสีย
ยค่ะ
เออ
self ไหมคะ
เสีย self ไหมเหรอก็ไม่ได้เสีย self นะคะแต่ว่ายอมรับว่าตอนแรกอะที่แบบยังไม่รู้จักน้องเลยก็แบบเออแบบอุ๊ยทำไมหน้าเหมือนเราเบอร์นี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอได้รู้จักน้องจริงๆแล้วก็เออน้องก็น่ารักดีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
เออ
ไม่มีเรื่อง แย่งงานอะไรอย่างงี้คงไม่น่าจะเกี่ยวนะ
ไม่มีไม่มีเลยนะอะไรเงี้ยไม่เคยแบบไม่เคยมีละครหรือว่าอิเวนต์ไหนๆที่แบบเออไปด้วยกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เออแบบนี้มันจะกลายเป็นเหมือนเราแบบไม่มีแบบเอกลักษณ์อะไรอย่างงี้ไหมก็แบบเปลี่ยนทรงผมหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะให้เหมือนเขา
ก็นี่ก็ตัดผมแล้ว <chuckles> ค่ะก็ตัดผมแล้วแต่ด้วยเอกลักษณ์เหรอก็ต่างคนก็ต่างสไตล์เนาะมิวก็เป็นแบบ สบายๆชิลๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยเหยิมเหยไปอะไรเงี้ยน้องเขาก็จะเป็นแบบสวยเปรี้ยวเผ็ดๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ที่เปลี่ยนนี่คือไม่ได้แบบว่าต้องการสร้างความแปลกใหม่ไม่ให้ซ้ำกับคาริสาหรือเปล่า
ก็ ไม่นะคือจริงๆด้วยความที่ไว้ผมยาวมานานมากตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออโตโตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็อยากจะแบบทำอะไรที่มันดูโตบ้างอย่างตัดผมอะไรเงี้ยเพราะปกติจะตัดก็ไม่ได้ตัดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอตัดเรา feedback เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะคนก็บอกว่าเปลี่ยนแบบดูโตขึ้นดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไว้ยาวมานานกี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่เด็กอะค่ะตั้ง20ปีอะพูดเลยไม่เคยตัดผมเลยนอกจากแบบเล็มแบบเล็มผมเฉยๆซอยก็ไม่เคยค่ะไว้ผมอย่างนั้นมาตลอด
ไม่เสียดายตอนที่ตัดไม่เสียดาย
ก็เสียดายนะคือตอนแบบตอนช่างตัดแบบชิปแรกแล้วแบบเออฉันคิดดีแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็แบบตัดไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็รอดูผลออกมาก็เออก็โอเคอะไรเงี้ยก็สบายด้วยไม่ร้อน
จริงๆเรากลัวไหมครับว่าการตัดผมมันมีผลต่อผลงานว่าแบบบางงานอาจจะอยากให้เว้นยาว
อืมก็ไม่กลัวนะคะเพราะว่าสมัยนี้มันก็มีอะไรที่อำนวยความสะดวกเราตั้งเยอะแยะ hairpiece อย่างเงี้ยหรือว่าวิกหรืออะไร whatever อะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะที่มันแบบช่วยเราได้อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ความรักเป็นไง
กะจะกลับมาไว้ผมยาวไหมก็ถ้าเรื่องนี้เขาโอเคกับผมสั้นประมาณนี้ก็คงไว้ก่อนแต่ว่าถ้าหมดจากเรื่องนี้ก็คงกลับไปไว้ผมยาวอะค่ะ
ถามเรื่องหัวใจบ้างมิว
คะหัวใจหัวใจก็เต้นดี
ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ เออ ไม่ถามถึงคุณมีหนุ่มๆคุยไหมอ่ะถาม
<laughs>
อ๋อก็มีบ้างค่ะมีบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นคนนอกวงการค่ะ
ตรงๆอ่า
เข้ามาคุย
ก็แบบรุ่นพี่ที่คณะหรืออะไรเงี้ยค่ะคนแบบรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาก็รู้ว่าเราคือมิว
เขาก็รู้
อ่า
อะไรเงี้ยค่ะ
แต่เขามาจีบเลยใช่ไหมมิว
ก็มีมาจีบเลยกับแบบ นึกออกไหมแบบว่าให้นกพิราบมาส่งแบบว่า
เอ
อ่า
ไม่ใช่นกพิราบหนูหมายถึงแบบความในแบบว่าให้คนมาแบบเออส่งขนมให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ เออ แสดงว่ามีหลายคนค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ก็มีนะก็ ไม่อยากจะบอกว่าเยอะ ก็ได้อยู่อะไร
ก็เดือนได้
แสดงว่า
เงี้ยค่ะ
อยู่เลย
ฮอตฮอตฮอตที่มหาลัย
ก็ได้อยู่แหละก็คือนึกออกไหมคือเราก็เป็นแบบ
เออ
เราอยู่อักษรอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นคณะเดียวที่สนามจันทร์ที่นครปฐมที่มันเป็นผู้หญิงเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
คนที่เหลือก็วิศวะวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะ
เออถือว่าเป็นดาวไหมคะที่นู่น
ยังไม่มีใคร
ก็
พ
ถือว่าเป็นดาวไหมเหรอก็
ราว
ไม่ได้เป็นถึงขั้นดาวอะไรขนาดนั้นเลยอะค่ะ
เออเออเออ
ยังไม่มีใครมาวิน
ยังค่ะยัง
อืมเป็นเพราะอะไรมิวเรายังไม่เปิดใจหรือยังไง
ก็ คือเอาจริงๆแล้วยังไม่พร้อมด้วยอะค่ะยังรู้สึกว่าเรายังสนุกกับการแบบอยู่กับเพื่อนยังเฮฮากับเพื่อนไม่ต้องแบบมีภาระให้กับใครอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งแบบ
อืม
take care ดูแลแบบกินข้าวหรือยังฝันดีนะตัวเองอะไรเงี้ยมันก็แบบยังไม่อยากถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ย
เวลามีเพื่อนเพื่อนเข้าไปเป็นคู่ๆเราไม่เหงาเหรอมิว
ไม่นะเพราะเพื่อนหนูก็เป็นแบบสายนกหมดเลย
เออ
ใส่นก
สายนกแบบนกมากนกหนัก อะไรเงี้ยค่ะ
เออ